หนทางการแพร่กระจายเชื้อในโรงพยาบาลนะคะ มีที่สำคัญอยู่ 4 อย่าง วิธีแรกนะคะ contact transmission direct contact สัมผัสโดยตรง มือเราไปสัมผัสตัวผู้ป่วย ถ้ามือเรามีบาดแผล แล้วถ้าที่ผิวหนังผู้ป่วยมีเลือด มีสารคัดหลั่ง เชื้อก็จะเข้าสู่ร่างกายโดยตรงนะคะ หรือว่าถ้ามือเรามีเชื้อแล้วเราไปสัมผัสผู้ป่วย เราก็นำเชื้อไปสู่ผู้ป่วยโดยตรง indirect contact ไม่ได้สัมผัสตัวต่อตัว แต่ไปสัมผัสสิ่งของเครื่องใช้อุปกรณ์ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะมีการแปดเปื้อนด้วยสิ่งที่ขับออกมาจากร่างกายผู้ป่วยนะคะ เลือดสารคัดหลั่ง อุจจาระปัสสาวะ มีหนอง เสมหะนะแล้วเราไปสัมผัส อันนี้เรียกว่า indirect contact หรือว่าอุปกรณ์มีการปนเปื้อนนะคะ แล้วเรานำอุปกรณ์นั้นไปใช้ก็ทำให้เกิดปัญหากับผู้ป่วยนะแบบที่ 3 droplet transmission แพร่โดยฝอยละอองน้ำมูกน้ำลาย ซึ่งเกิดจากการพูดคุยไอจามในระยะใกล้ ใกล้แค่ไหนคะภายในระยะกี่ฟุต 3 ฟุตค่ะ อันนี้ฝอยละอองน้ำมูกน้ำลาย อันนี้ก็ต้องอยู่ในระยะใกล้นะคะ ฝอยจะใหญ่นะ แต่ถ้าเป็น airborne airborne ต่างจาก droplet ยังไง แพร่ได้ไกลกว่า เพราะมีอนุภาคเล็กกว่า ถูกไหมคะ แต่ยังไงก็ตาม airborne ก็เกิดจากที่ละอองออกมาจากฝอยละอองน้ำมูกน้ำลาย และส่วนที่เป็นน้ำมันระเหยไปก็เหลือแต่ตัวเชื้อ ซึ่งล่องลอยอยู่ในอากาศ แต่นี้ถ้าเราไปอยู่ในที่ซึ่ง ventilation ไม่ดี แล้วมีคนอยู่ แล้วอาจจะมีคนไอจาม แล้วก็อาจจะออกไปแล้วแต่มันอาจจะมีเชื้อล่องลอยอยู่ เราสูดหายใจเข้าไป เราก็อาจจะได้รับเชื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของฝอยละอองน้ำมูกน้ำลายที่มีอนุภาคเล็กและมีเชื้ออยู่ หรือว่า dust particle ฝุ่นละอองนะคะ หรือว่าผิวหนังที่หลุดลอกบางทีก็มีเชื้อ common vehicle การปนเปื้อนเชื้อในยาในสารน้ำในอาหารนะคะ หรือบนอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ที่ผู้ป่วยได้รับ แล้วทำให้ผู้ป่วยเกิดปัญหาการติดเชื้อ ส่วนใหญ่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการปนเปื้อน และมีการแพร่กระจายแบบ common vehicle มักจะเป็นเรื่องของการระบาดในโรงพยาบาลนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เคยมีการระบาดของ Salmonella Wanworth นะคะ ในเนอร์เซอรี่จากนมผสมที่มีการปนเปื้อน Salmonella นะเนื่องจากบุคลากรป่วยแล้ววิธีการในการเตรียมนมผสมไม่ดี แล้วทำให้เชื้อลงไปปนเปื้อน และทำให้ทารกที่อยู่ที่เนอร์เซอรี่เกิด diarrhea นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เรื่องของอาหาร ถ้าบุคลากรในฝ่ายโภชนาการมีโรคระบบทางเดินอาหาร และทำให้อาหารเกิดการปนเปื้อน อาหารนี้ถูกส่งมาให้ผู้ป่วย ผู้ป่วยก็จะเกิดปัญหาขึ้นมานะคะ เกิด GI infection Vector borne นะ ก็เป็นการแพร่เชื้อจากสัตว์พาหะและแมลงนำโรค